สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่หลังบ้านตัวเองนะคะ ก็คือวิวทุ่งนาสวยๆนั่นเองนะคะ ก็คือจะเห็นวัดเจดีย์หนองผาแบบเด่นมากเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ไม่รู้จะออกมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดีนะคะ ก็เลยมีพี่ๆหลายท่านก็ถามเข้ามานะคะว่าผู้บ่าวไทยอ่ะความคิดเห็นของใหม่นะคะ ก็คือผู้ชายไทยบ่าวไทยนั่นเองนะคะ คือเจ้าชู้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็อันนี้คือบอกเลยนะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่ใหม่เคยเจอมาที่ใหม่เคยอยู่ที่ประเทศไทยมาอะไรแบบนี้วันนี้ก็จะมาบอกนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เจ้าชู้ไหมหรือว่าไม่เจ้าชู้หรือหรือว่าน้องใหม่อ่ะชอบบ่าวไทยไหมชอบบ่าวไหนมากที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นคำถามที่ทุกคนอยากจะรู้มากเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาขอพูดนะคะ ก็สั้นๆนะคะ โอเค ก็ก่อนที่จะเริ่มนะคะ ก็ฝากกด subscribe น้องใหม่เชียงตุงก่อนนะคะ โอเค ทุกคนก็อยากจะรู้แล้วแหละนะว่าบ่าวไทยนะคะ นิสัยเป็นยังไงนะคะ ถามว่านิสัยโอเคไหมโอเค นิสัยใช้ได้นิสัยใจคอโอเคนะคะ จากที่ใหม่เคยเจอมานะคะ แล้วถามว่าบ่าวไทยเจ้าชู้ไหมนะคะ ในความคิดเห็นของใหม่นะคะ ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เจ้าชู้นะคะ ที่เคยรู้มาจากที่เคยเห็นเพื่อนมั่งหลายๆอย่างนะคะ ที่ใหม่เคยเจอมาในประเทศไทยนะคะ หมายว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้แปดสิบ ให้แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่มีความเจ้าชู้แบบยังไงอะเห็นสาวแบบงามๆสวยๆอะไรแบบนี้ก็แบบจีบเลยอะไรแบบเนี้ย ไม่ไม่แบบ <laughs> คือมันแบบหรือว่าเป็นนิสัยของเขา หรือว่าเป็นเพราะว่าความเจ้าชู้ของเขาอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ใหม่ก็ไม่แบบไม่ฟันธงนะคะ ว่าเขาจะแบบเจ้าชู้เวลาเขาเห็นสาวอะไรแบบนี้เขาก็จะแบบส่งสายตาอะไรแบบนี้เนาะ ทั้งทั้งที่เขาแบบ <laughs> ทั้งทั้งที่เขาแบบมีแบบมีมีแฟนอยู่แล้วอะไรแบบนี้เนาะ ก็คือตอนนั้นคือเขาคือเขาไม่ได้อยู่กับแฟนเขาอะไรแบบนี้เขาอยู่กับเออมากินข้าวหรือว่ามากินข้าวกับเพื่อนเขาอะไรแบบนี้เนาะ ก็เห็นสาวก็แบบส่งสายตาปิ๊งๆ หรือว่าอาจในในใจของเขาก็อาจจะแบบเออแหย่สาวเล่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าด้วยความนิสัยของเอ่อเพื่อนเนาะเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอีกทีอย่างเงี้ย คือโดยนิสัยเขาเป็นคนที่แบบชอบแบบขี้เล่นอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็เออชอบแหย่เล่นชอบแหย่สาวไม่ว่าคนนั้นแฟนเขาจะอยู่แบบเอ่อข้างๆก็แล้วแต่อะไรแบบเนี้ยก็ชอบแบบแบบแหย่เล่นอะไรแบบนี้ตรงนี้ คนที่แบบอ่าไม่มีแฟนก็แล้วแต่นะคะคือเขาจะ มองแล้วก็แบบเออส่งสายตาให้อะไรแบบนี้นะ <laughs> ก็คือที่ใหม่เจอมานะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะแล้วก็มันก็มีมันก็มีหลายคนเนาะก็คือเพื่อนเห็นเห็นสาวสาวแล้วแบบอืมอยากจะจีบไปหมดอะไรแบบนี้เนาะก็คือเคยเคยเห็นแบบนี้นะคะแต่จะไปพูดคุยกับเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยจะไปถามความคิดเห็นจากเพื่อนนะคะคือเขาไม่ได้อนุญาตให้เราแบบเออถ่ายอะไรแบบนี้เนาะเราก็ไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปนั่นเขานะคะเราก็เออในเมื่อเราแบบ อยากจะถามความคิดเห็นจากเพื่อนๆหลายคนอะไรเนี้ยคือเพื่อนเพื่อนๆก็ไม่ได้ให้ให้ความร่วมมือใหม่ก็ไม่เป็นไรก็คือแบบเออเอาที่แบบสบายใจแบบนี้นะคะก็คือในส่วนตัวที่ใหม่รู้แล้วก็ที่ใหม่เคยเจอมาอะไรแบบนี้นะก็คือให้เออประมาณนั้นให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่มี บ่าวไทยที่มีแบบ <laughs> ความเจ้าชู้อะไรเนี่ยเนาะแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ ไม่รู้ว่าต้องถามพี่ๆนะแฟนคลับทุกคนนะคะว่าตัวเองเป็นยังไงตัวเองแบบเจ้าชู้ไหมหรือว่าตัวเองเป็นคนแบบเออจริงใจรักใครรักอ่ารักคนนั้นก็คือรักคนนั้นอะไรเนี่ยเนาะไม่ใช่แบบรักแล้วก็แบบเออพอไปเห็นผู้หญิงอีกคนนึงก็แบบอยากจะจีบอะไรแบบนี้เนาะก็คือต้องถามตัวเองดูนะคะว่าเป็นแบบนั้นไหมอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเป็นเป็นนิสัยว่าเอออยากจะแซวเล่นอยากจะอะไรอะไรเนี้ยก็อยู่ที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอยู่ที่ดุลพินิจของตัวเองนะคะว่าเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะก็พี่ๆทุกคนก็ลองความคิดเห็นมาดูนะคะว่าให้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะว่าสำหรับบ่าวไทยเนี่ยมีความเจ้าชู้ประมาณ <laughs> เท่าไหร่อะไรแบบนี้ก็ลองก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วก็ลองความคิดเห็นดูนะคะว่าเหมือนแบบที่ใหม่เคยเจอมาไหมอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ถามว่าน้องใหม่เชียงตุงอ่ะชอบแบบบ่าวไทยไหมอะไรแบบนี้นะก็คืออันนี้คือมันก็พูดไม่ได้นะคะว่าเออชีวิตเราอ่ะ เราก็ไม่ไม่รู้ว่าเราจะคือมันชอบทุกคนนั่นแหละเนาะก็คือชอบไม่ว่าจะเป็นบ่าวไทยไม่ว่าจะเป็นบ่าวเชียงตุงไม่ว่าจะเป็นบ่าวจีนบ่าวเอ่อพม่าอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือชอบหมดชอบถ้าเกิดเขาคนนั้นนะคะเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนที่แบบอ่ารับผิดชอบที่ดีนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบเอ่อเจ้าชู้ไม่ได้แบบอะไรแบบนี้นะคะคือเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองอะไรแบบนี้ก็คือชอบหมดแหละนะคะคือเราอะชอบ ตรงที่นิสัยใจคออะไรแบบนี้นะคะไม่ได้แบบชอบที่หน้าตาหรือว่าอะไรต่างๆนะคะไม่ว่าจะหน้าตาแบบอะไรยังไงเราก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นเนาะไม่ได้แบบสนใจไม่ได้แบบรักที่หน้าตารูปหล่ออะไรอย่างเดียวนะคะเราก็ต้องเอ่อมันต้องมีประกอบ อ่าไปด้วยนะคะ ว่าจะเป็นหน้าตาหรือว่านิสัยใจคอถ้าเกิดหน้าตาดีแต่ว่าข้างในแบบเออนิสัยแบบเป็นแบบนี้แบบนี้นิสัยแบบเออไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่โอเคใช่ไหมมันก็ต้องประกอบกันไปด้วยเนาะบางคนก็เออหน้าตาแบบ ไม่โอเคอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าข้างในจิตใจเขาอะโอเคมากอะไรแบบเนี้ยเนาะก็ในความคิดเห็นของใหม่ก็คือผู้ชายแบบไหนก็ได้นะคะที่ จะเข้ามาในชีวิตหรือว่าจะแบบยังไงอะ ไม่ว่าจะแบบเบา เบาที่ไหนอะไรไงก็ก็คือชอบหมดเลยนะคะไม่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 ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นบ่าวไทยชอบบ่าวไทยนะเออชอบแบบนี้นะอะไรแบบเนี้ยก็คือเราอยู่ที่ประเทศไทยเราเห็น หนุ่มไทยเราก็โอเคเราเราชอบเราก็โอเคแบบนี้ถ้าเกิดคุยกัน เออไม่โอเคไม่คุยกันไม่เข้ากันอะไรแบบเนี้ยมันก็มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมก็คือสำหรับใหม่ก็คือชอบหมดแหละไม่ว่าจะเป็นบ่าวที่ไหนก็ได้หมดนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องเลือกว่าเป็น บ่าวไทยอะไรแบบนี้นะคะถ้าสมมุติว่าหนุ่มไทยมาจีบอะไรแบบนี้มาจีบแล้วก็มาแบบเออไม่ใช่แบบจีบแล้วก็มาขอแต่งงานเลยอะไรแบบนี้มันไม่ใช่นะคะมันก็ต้องมีการดูใจดูนิสัยกันไปก่อนว่าเขาเป็นยังไงเขาโอเคไหมเขามีแบบ เออ รับผิดชอบ ในการทำงานได้ดีไหมอะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบเออ แล้วก็มาจีบแล้วก็มาขอแต่งงานแล้วก็อยู่ๆก็แบบเออ เลิกไปอะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันก็ต้องคือ ทุกวันนี้ทำไมถึงยังไม่แต่งงานอะไรแบบนี้เนาะก็คือ ใหม่ก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบเลิกมากอะไรนะใหม่ก็ต้องแบบเออคนที่เข้ามาจีบเราก็ต้องดูเนาะก็ต้องดูว่าเออเขาแบบ โอเคไหมอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่แบบเออเลิกมากแล้วก็แบบนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะถ้าเกิดคนคนนั้นน่ะเขาโอเคจริงเขาจริงใจต่อเราจริงนะคะเราก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตกับเขาอะไรแบบนี้นะคะ เนาะก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ยังไม่แต่งงานก็คือว่ายังยังชอบแบบความเป็นอิสระอยู่อะไรแบบนี้ยังแบบถ้าเราหลายๆคนนะคะที่แต่งงานไปแล้วก็ชีวิตก็ต้องเปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะตามที่เราเคยเห็นมาเนาะ เอ่อไม่ใช่ว่าเอ่อทุกอย่างจะเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ก็คือ ในใจลึกๆของใหม่อ่ะคือยังชอบแบบ เอออยากจะไปท่องเที่ยวอยู่แล้วก็อยากจะใช้ชีวิตอิสระอยู่อะไรแบบนี้ก็คือ เออยังอยากจะเป็นแบบนั้นอยู่นะคะก็เลยยัง ยังไม่มีใครแบบเออเข้ามาในชีวิตอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ถ้าเราแต่งงานไปเราก็ต้องมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะคือต้องเปลี่ยนไปเยอะมากเลยแหละเนาะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งต้องดูแลแฟนต้องเอาใจแฟนต้องทำเอ่อต้องทำงานบ้านงานเรือนอะไรทุกอย่างสารพัดอย่างต้องทำกับข้าวอะไร ทุกอย่างเลยแบบนี้นะคะมันก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงถ้าเรา ต้องไปเป็นลูกสะใภ้เขาเนี่ยคือเราต้องแบบโอ้โหก็คือต้องแบบศึกหนักเลยนะคะแล้วก็ต้องอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไปถ้ามีลูกมาก็ต้องแบบดูแลลูกโออยู่บ้านอะไรเนี่ยคือ ก็ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานอะไรแบบนี้นะคะก็ยังอยากจะใช้ชีวิตอยากจะ ไปเที่ยวแบบเอ่อรอบโลก <laughs> อะไรแบบนี้เนาะ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเราโอเคมีเงินสร้างฐานะได้โอเคแบบนี้ก็อยากจะ ไปใช้ชีวิตอยู่ยังอยากจะไปเที่ยวอยู่อะไรแบบนี้อันนี้ก็คือสาเหตุที่ใหม่ยังไม่แต่งงานนะคะก็คือยังอยากจะใช้ชีวิต อิสระอยู่นะคะยังอยากจะเป็นแบบอืมคืออยากอยากอยากจะเป็นโสดแล้วก็อยากไปเที่ยวคือมันเที่ยวยังไม่ได้เต็มที่อะไรแบบนี้เนาะ นะคะคือที่เคยไปเที่ยวที่ผ่านมามันก็โอเคอยู่แต่มันก็ยังไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะก็เลยอยากจะมีชีวิตที่เอ่อ เรียบง่ายแล้วก็อยู่กับพ่อกับแม่อะไรแบบนี้เนาะก็ยังอยากจะมีชีวิตแบบนั้นอยู่นะคะอันนี้ก็คือที่ใหม่ไม่ตัดสินใจ มีใครเข้ามาในชีวิตอะไรแบบนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะก็เรื่องราวก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะทุกคนก็เอ่ออยากจะให้ใหม่ทำคลิปอะไรแล้วก็อยากจะ ให้ให้ใหม่ทำอะไรเนาะก็คือคอมเมนต์มาได้แล้วก็ถามเข้ามาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะถ้าเกิด ทุกคนชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องใหม่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย